ท่านผู้ชมก็ถึงแล้วครับหาดนางกำ ชายหาดก็สีขาวสวยทีเดียว แต่ว่าน้ำทะเลค่อนข้างจะขุ่นนิดหน่อยนะขุ่นออกไปไกลก็สีเขียว แต่ว่าโดยทั่วไปก็สวยครับท่านผู้ชม มีมีร้านอาหารเข้ามาตั้ง หาดนางกำเนี่ยอยู่ที่ตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหาดทรายสีขาวนะครับมองเห็นเอ่อเกาะสมุยและก็เกาะพะงันแต่ไกล เดิมชื่อหาดแห่งนี้ชื่อว่าหาดนางกำมือก็คือมีรูปปั้นผู้หญิงกำมืออยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้กำสักกระเบือนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ไอ้สักกระเบือมันหายไปมันก็เหลือแต่ผู้หญิงกำมืออย่างเดียวก็เลยเรียกว่าหาดนางกำ คือแต่เดิมอ่ะมีรูปปั้นผู้หญิงนะผู้หญิงชาวจีนถือสักกระเบือครับแต่ว่าตอนนี้สักกระเบือมันหายไป เป็นหาดทรายสีขาวเงียบสงบดีครับมีร้านอาหารตั้งอยู่มีวิถีชีวิตมีชาวบ้านอยู่แถบนี้ถือว่าเป็นหาดทรายที่สวยงามหาดหนึ่งของอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็มองไปเนี่ยวิวก็เงียบสงบดีนะครับอำเภอดอนสักเนี่ยมันอยู่เหนืออำเภอขนอมเพราะฉะนั้นจากอำเภอดอนสักเนี่ยผมก็จะไปอำเภอขนอมซึ่งอำเภอขนอมเนี่ยก็อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนอำเภอดอนสักเนี่ยอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีน้ำทะเลบริเวณนี้ชายฝั่งแบบนี้ก็ค่อนข้างขุ่นหน่อยละครับก็บอกว่าลงเล่นน้ำได้แต่ว่าผมไม่อาสาจะลงละครับเนี่ยก็มันอยู่อาจจะมีใกล้ๆปากน้ำแถบนี้นะครับน้ำทะเลก็สีขุ่นหน่อยนะมีเกาะนั้นรูปร่างเหมือนเต่าเลยนะครับเนี่ย ครับ ครับนี่ อืมให้ดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวผมก็กลับหน้ากล้องนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมก็อยู่ที่หาดนางกำ หาดนางกำ อำเภอดอนสัก จังหวัด สุราษฎร์ธานี มันจะมีท่าเรือเฟอร์รี่ไปเกาะสมุยท่านผู้ชม เนี่ย อืม ก็ เอาเป็นว่าก็เป็นหาดเขาเรียกว่าเป็นหาดชุมชนละครับ ที่ดูแลกันโดยชุมชนก็มีร้านอาหารมีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเนี่ยมันยังวันอยู่ตอนนี้มันประมาณสักบ่ายสามโมงผมคงไม่พักที่นี่เดี๋ยวไปต่อ นะครับ เขาบอกเล่นน้ำได้แต่ว่าดูสภาพน้ำแล้วก็ไม่น่าเล่น <laughs> เดี๋ยวไปเล่นแถวกระบี่ดีกว่า นะเออ ฮัลโหล ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาก็มาเดินกัน เอาเป็นว่า พาผู้ชมมาดูนะครับหาดนางกำครับสวยงามทีเดียว อ่ะ แต่ยังไงก็ร้อน ร้อนร้อนร้อนที่ไหนไม่ร้อนบ้างในประเทศไทยแม้แต่ภาคใต้ ก็ยังร้อน อ่ะ ครับ ไปต่อครับ
บริเวณริมชายหาดมีต้นมะพร้าวสูงสูงอย่างนี้ต้องเรียกว่าสูงจริงๆครับเรียกว่าสูงสูง เสียดฟ้าเลยทีเดียวครับ
ท่านผู้ชม ที่หาดนางกำเนี่ยโอ้โหผมเห็นต้นมะพร้าวแล้วทึ่งเลยมันสูงมากอะไรขนาดนี้ สูงจนแหงนคอตั้งบ่าแหละครับ เนี่ย สูงมาก
ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายท่านผู้ชมจากหาดนางกำจะไปเที่ยวหาดที่ขนอมแล้วก็จะเลยไปนอนโน่นเลยครับอำเภอสิชลครับอำเภอสิชลค่ำไหนนอนนั่นล่ะครับนี่ก็มาเข้าเขตอำเภอขนอมอันนี้เป็น
อืม
อ่าวนะเป็นอ่าวมีหาดอยู่ตรงนี้ก็แวะที่อำเภอขนอมก่อนนะครับหาดสวยงามทีเดียว
ชมอันนี้ก็เรียกว่าอ่าวท้องตะโนด เนี่ย อันซีนมากเลยอะท่านผู้ชมสวยมากครับ อ๋อ นี่มีบ้านพักด้วย เงียบสงบเลยอะ เนี่ย อ่าวท้องตะโนดครับ โอ้โหต้นหูกวางใหญ่เบ้อเร่อตะเถน นี่ ตรงนี้มีการประปาส่วนภูมิภาคการประปาของ ของอะไรล่ะ <laughs> ของขนอมเขาเนี่ยตรงนี้อยู่เขตอำเภอขนอมครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับสวยมากเลย ทะเลสวยฟ้าเป็นฟ้าเลยครับ พื้นทรายก็เป็นทรายเป็นหอย ตรงนี้น้ำทะเลสวยท่านผู้ชม เนี่ย นี่ก็เย็นแล้ว ต้นหูกวางต้นนี้สวยมาก เนี่ยมันเป็นที่พัก อยู่ริมทะเล หาดสวยดีครับ
สอบถามที่พักแถบนี้นะครับท่านผู้ชมก็เต็มฮะคืนนี้เต็มแล้วก็สำคัญราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับเพราะมันเป็นอ่าวที่เหมือนจะเป็นอ่าวคล้ายๆเป็นอ่าวส่วนตัวเลยทำนองนั้นนะครับก็ เต็มฮะก็ ไม่ต่อ <laughs> ไม่ต่อไม่นอนไปนอนสิชลดีกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องมายืนชมหาดที่สวยงามแห่งนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมผมก็อยู่ที่อันซีน ของประเทศไทยทีเดียวอ่าวนี้เรียกว่าอ่าวท้องตะโนดหรือหาดท้องตะโนดนะครับ น้ำทะเลใส เนี่ยท่านผู้ชมถ้า อยู่อำเภอขนอม ถ้าเรามองไปทางด้านหลังเนี่ยจะเห็นเกาะพะงันกับเกาะสมุยอยู่ทางด้านหลังผมนั่นแหละอันนั้นเกาะเล็กๆนั่นเกาะพะงัน ส่วนเกาะ เกาะไหนล่ะเกาะใหญ่ <laughs> เกาะใหญ่อยู่ทางไหน นี่เกาะใหญ่ๆข้างหลังนั่นก็คือเกาะสมุยอะครับ โอ้ทะเลสวยทีเดียวท่านผู้ชมครับเนี่ยผมก็ไม่เคยมาหรอก เรียกว่า Google พาหลงเข้ามาละครับเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูนะนี่ครับ โอ้น้ำทะเลสวยมากเลยนี่ คลื่นสวย น้ำทะเลใส ครับ สวยจังเลย โอ้อยากเล่นน้ำ อืม คุณพี่ครับสอบถามเป็นข้อมูล เอ่อเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นคนที่นี่ฮะ อ๋อเป็นนักท่องเที่ยว อ๋อจะสอบถามว่าค่ารีสอร์ทคืนเท่าไหร่อันนี้อันนี้ไม่รู้ใช่ไหม อ่าโอเคโอเคอ่าวท้องตะโนด มาจากไหนกันครับเนี่ย
สมุทรสาคร
อ๋อเหรอมาจากสมุทรสาครอ่ะ <laughs> โอเคนึกว่าคนแถวนี้ อะไรนะครับ ผมมาจากชลบุรี <laughs> อ่ามาเที่ยวใต้นะครับขอบคุณมาก
คุณพี่นี่ก็มาจากจังหวัดสมุทรสาครเมืองทะเลเหมือนกันแต่ว่าทะเลไม่ได้สวยขนาดนี้ครับสมุทรสาครเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ย
ทะเลสวยสวยกว่า สวยกว่าแถวชลบุรี ไหน
ทะเลสวยน้ำสะอาดใสทีเดียวครับท่านผู้ชมอ่าวท้องตะโนดสอบถามราคาดูแล้วค่าห้องคืนละประมาณสองพัน
อ๋อน้องเกาะสมุยนะโอเคครับ อันน้องเกาะพะงันนะ อืม
บาท แล้วข้อสำคัญก็ไม่ว่างด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาเดินชมอยู่เนี่ยนะฮะทะเลขนอมสวยมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเนี่ยติดตาตรึงใจเอาเป็นว่าก็นะพาท่านผู้ชมมาเดินเล่นที่
คุณพี่เขามาจากสมุทรสาครเนี่ย
อ่าวท้องตะโนดครับ ทะเลสวยน้ำใสนะครับเนี่ยวิวทิวทัศน์สวยงามเป็นอ่าวโค้ง มองเห็นเกาะสมุยเกาะพะงันนะครับ อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปต่อแล้วครับ จากที่นี่ไม่มีที่พัก คือห้องมันมีไม่เยอะหรอกครับท่านผู้ชม แล้วก็เอ่อก็ไปต่อดีกว่า ไปจากขนอมเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีอีกหาดหนึ่งนะครับ จากใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ ก็เอ่อทะเลอ่าวไทยช่วงนี้ก็ทอดยาวเลยละครับ ยาวไปไกลจนถึงโน่นนะสงขลานั่นนะครับ เอาเป็นว่าทะเลสวยน้ำใส หาดทอดยาวอย่างกว้างไกล หาดกว้างใหญ่ สวยงาม ทะเลไทยสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยไม่เคยไปเที่ยวทะเลแถบนี้เลย อยู่แถวตะวันออกนี่แหละ ชลบุรี ศรีราชา พัทยา สัตหีบ ระยองอยู่แถบนี้ ทะเลก็สวยไม่แพ้กัน แต่ว่าที่เนี่ยมันแปลกตา เพราะว่าผมไม่เคยไป ท่านผู้ชม ก็เลยคิดว่าท่านผู้ชมอีกหลายๆคนที่อยู่ภาคอื่นก็คงไม่เคยไป คงไม่เคยเห็นทะเลขนอมว่าสวยขนาดไหน แต่ไปแล้วติดตาตรึงใจสวยงามมากครับ ท่านผู้ชม ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ระลึกฟ้าใสทะเลสวยครับ
อ่าวตะโนดรีสอร์ท ก็เป็นเจ้าของเดียวกันน่ะ คืนหนึ่งก็ สองพัน สามพัน แต่ว่าคืนนี้เต็มหมดนะ ห้าพัน ก็มีนะครับ ถือว่า unseen มากเลยนะเนี่ย ก็วิวสวยอะครับ เนี่ย อันนี้มี for sale นะ อ่าวท้องตะโนดขนอมบีช มีอาหารมีห้องพักนะครับเนี่ย เต็มหมดเลยคืนนี้ อืม
อยู่ใกล้ๆกันในเขตอำเภอขนอมเช่นเดียวกันนะครับทุกผู้ชมขับรถไปอีกนิดหนึ่งก็เจออีกหาดหนึ่งนะครับ นี่แวะเข้ามาหาดแห่งนี้นะครับ
เป็นชุมชนชายหาด
หาดแห่งนี้เรียกว่า
อ่ะ
หาดท้องเนียนอำเภอขนอมครับ
ตรงไปที่
จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้
แม้ชื่อเอ่อท้องเนียน ท้องเนียนนะ ผมคงเรียกไม่ผิดนะครับ
แต่ว่ามนตรี
หาดท้องเนียน
ตรง จอดตรงนี้ก็ได้ จอดตรงนี้ เดี๋ยวพี่ลงไปถ่ายคลิปนิดนึงนะ เอาไปอวดท่านผู้ชม ทองสมรีสอร์ทยินดีต้อนรับ โอ้ ตรงนี้มันเป็นสะพานเทียบเรือท่านผู้ชม โอ้ หาดก็สวยอยู่แล้วครับ เอาเป็นว่าทางภาคใต้นะ เขาก็มีแต่หาดแหละ นี่ขนอม แต่ก็สวยอยู่ครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ ทะเลสวย หาดสวย โอ้ ตรงนี้เป็นชุมชนใหญ่นะ เขามีเล่นเรือกันด้วยนะ เนี่ย นี่ เล่นเรือกันด้วย ครับ เรือกล้วยนะครับ อืม โอ้ มาหาดท้องเนียนทำให้นึกถึงหาดบางแสนเลยครับ มีเรือกล้วย มีเครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็คนก็เยอะพอสมควร เดินกันกวักไขว่แถวชายหาดนะครับเนี่ย ก็ถามดูราคารีสอร์ท ก็เอ่อไม่ค่อยว่างนะครับคืนนี้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าไปต่อครับ ไปนอนสิชล โทรถามคนที่เคยอยู่นครศรีธรรมราชก็บอกว่าไปนอนสิชลเลย สิชลเนี่ยทะเลก็สวย เอาเป็นว่าอ่ะจากขนอมไปสิชล อำเภอติดติดกัน แล้วข้อสำคัญอำเภอสิชลมีวัดไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปวัดไอ้ไข่ เอาเป็นว่าคืนนี้ไปนอนสิชลครับ เที่ยวหาดกันให้ชุ่มใจ จริงๆมีเยอะมากมายกว่านี้ ไม่ได้แวะทุกหาดนะครับ ถ้าแวะทุกหาดเนี่ยไม่ไหว <laughs> คงใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะครบทุกหาดนะครับ
อ่าวนะกลางอ่าวมันก็มี โอ้มีเป็นชุมชนใหญ่เลยทีเดียวละ ถือว่านะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่มีคนรู้จักดี ส่วนใหญ่จะเป็นคนพื้นที่นะครับ ดูทะเบียนรถแล้วก็คนสุราษฎร์คนนครนี่แหละเขาจะมากัน เพราะว่าหาดสวยน้ำใส เคียงทะเล เนี่ย มี สะพานท่าเทียบเรือลงไปกลางๆก็มี นะมีเรือกล้วยมีอะไรต่ออะไรด้วยนะครับ โอเคเราคงจบกันวันนี้ที่กลางอ่าวรีสอร์ทนี่แหละท่านผู้ชม กลางอ่าวขนอมนี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะ ไปหาที่นอนเอาที่ ไวไฟ แรงๆ นี่ครับกลางอ่าวนะ สี่แยกตรงนี้ออกถนนใหญ่ได้
จากขนอมไปอำเภอสิชล หาดทุ่งใสครับอำเภอสิชล ก็ขับรถจากขนอมไปไม่ไกลครับ ที่นี่ก็หาดทรายสวยทีเดียวนะครับสิชล เอาเป็นว่าโอ้โห ทะเลแถบนี้หาดสวยงาม น้ำใส ต้นมะพร้าวสวย ฟ้าสวยด้วยนะครับท่านผู้ชม หาดท้องใสครับ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอันใดเลย มีแต่หาดล้วนๆนะครับ
ใส โอ้แสงสวยทะเลสวย
เหลือบดูนาฬิกาถึงแม้ว่าฟ้ายังใสอยู่พระอาทิตย์ยังไม่ตกแต่ท่านผู้ชมครับมันใกล้ สิบแปดนาฬิกาใกล้หกโมงเย็นแล้วล่ะครับฟ้าก็ยังสวยเนี่ยนะครับทะเลก็สวยแต่แถบนี้หาดนี้เนี่ยไม่มีที่พักเลยนะครับท่านผู้ชมแต่หาดเนี่ยกว้างยาวไปไกลเลยทีเดียวสวยงามมากครับถ้ามีเวลานะอยากจะลงไปเดินเล่นนะครับเนี่ยแต่เห็นประชาชนเขาก็ไปเดินกันอิจฉาคนแถบนี้จังเลยนะครับท่านผู้ชมมีหาดสวยๆให้เดินเล่นรับลมชมวิวในยามเย็นๆแบบนี้ไม่มีผู้คนพลุกพล่านมีแต่หาดทรายที่สวยงามน้ำใสสะอาด
หาดทุ่งใสอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เอาเป็นว่าไปต่อแล้วครับท่านผู้ชมเอ่อก็แถบนี้ไม่มีที่พักก็ดู Google ท่านผู้ชมการเป็นไกด์ที่ดีที่สุดในครั้งนี้ก็คือ Google แล้วครับเปิดดูแผนที่ใน Google แล้วก็ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมนี่แหละคนที่เขาไปเที่ยวมาก่อนแล้วเขาก็รีวิวไว้ใน Google ผมก็เปิดดูเปิดอ่านดูรูปนะครับแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆการท่องเที่ยวภาคใต้ครั้งนี้มี Google Map นะครับเป็นไกด์นำทางขอบคุณ Google Map มากนะครับถ้าในสมัยก่อนก็คงคลำทางไปกันไม่ถูกว่าจะไปไหนดีเอาเป็นว่าถนนหนทางก็ราดยางสะอาดเรียบร้อยท่องเที่ยวสะดวกสบายใจนี่แหละถึงคำเกิดคำว่าภูมิใจกับประเทศไทยที่เป็นเมืองที่มีน่าเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวครับ
ยามแสงทองส่องฟ้า งามตา นภาพรางพราวแสงแดงเหลืองเรืองสกาวหมู่เมฆขาวเหลือบสีทอง ดูหาดทรายชายน้ำช่างงามเมื่อยามได้มองคลื่นสาดกระเซ็นเป็นฟองวิ่งขึ้นต้องหาดทรายงาม และเห็นเรือใบน้อยล่องลอยบนน้ำสีครามหมู่นก ต่างโผบินตามละลอกคลื่นน่าชื่นชม ดูทะเลยามนี้ ช่างม
หาที่พักล่ะครับ
ีแต่ความรื่นรม
เขาบอกว่าตรงหาดพลายดำเนี่ยจะมีที่พัก อยู่นั่น ก็เดี๋ยวไปดูก็แล้วกันนะครับ ดูตาม Google ใกล้ค่ำแล้วครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ที่พักเลย ขับรถมาต่อนะครับ หาดตรงนี้เขาเรียกว่าหาดพลายดำครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าไปสอบถามดูแล้วมันมีตึกใหญ่ๆโรงแรมใหญ่ๆสวยๆราคา สองพันสี่ร้อย เอาเป็นว่าก็ตัดสินใจไม่นอนแล้วครับ เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า ตัดสินใจขับรถไปในอำเภอสิชลครับ ไปนอนในอำเภอสิชล ก็ได้ที่พักในอำเภอสิชลละคืนละเจ็ดร้อยบาทครับท่านผู้ชม เอาว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะไปต่อไปวัดไอ้ไข่แต่เช้า วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเนี่ยครับ อำเภอสิชลหาดพลายดำสวยงาม มีโค้งทะเลและมีจุดชมวิวบนยอดเขา สวยงามทีเดียวครับ ใกล้ค่ำแล้วครับ วันนี้ก็จบกันที่ อำเภอสิชลครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับท่านผู้ชม
เห็นเรือใบน้อยล่องลอยบนน้ำสีครามหมู่นก ต่างขอบินตามละลอกคลื่นน่าชื่นชม ดูทะเลยามนี้
อันที่จริงแล้วเนี่ยตัวหาดพลายดำเนี่ยอยู่อำเภอขนอม แต่จุดชมวิวบนยอดเขาเนี่ยอยู่อำเภอสิชล เป็นเขตติดต่อกันระหว่างอำเภอขนอมกับอำเภอสิชลครับ ก็ท่องเที่ยวครั้งนี้เข้าวันที่ที่สามแล้วครับ ก็สนุกมีความสุขมาก ขอบคุณนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผู้สนับสนุนรายการเห็ดหลินจือแดงครับ โดยเห็ดหลินจือแดงพันธุ์ จี ทู ปลูกโดยสวนเห็ดจันทบุรี สมุนไพรที่เอาไปต้มกินได้ครับ ใช้กันมาแต่โบร่ำโบราณ แอดไลน์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า เห็ดหลินจือแดงอบแห้งพันธุ์ จี ทู ท่านผู้ชมครับ ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ วันพรุ่งนี้จะพาไปวัดไอ้ไข่ ไอ้ไข่ลูกศิษย์วัดเจดีย์อำเภอสิชลนะครับ ก็แล้วก็จะไปไหว้พระธาตุนครศรีธรรมราชครับ แล้วก็ไปแหลมตะลุมพุกครับท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชม